สวัสดีครับ ชื่อภูริยศส่งท่าไม้ครับ มาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาการสร้างเสริมสุขภาพเชิงนวัตกรรมครับ ชั้นปีที่ 4 ครับผม เป็นครั้งแรกที่คณะสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยได้มีการให้ฝึกงานกับทางศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาครับ แล้วก็ด้วยความที่สาขาของเราเป็นคือการสร้างเสริมสุขภาพเชิงนวัตกรรมครับ ซึ่งมีการคิดและสร้างสรรค์นวัตกรรมเนี่ย ผมเลยสนใจเรื่องการต่อยอดของนวัตกรรมเนี่ย ก็เลยเลือกมาที่ ฝึกงานที่ศูนย์นี้ครับ ครับงานที่ทำในส่วนนี้ครับก็คือ Market Analysis ครับเป็นการนำทรัพย์สินทางปัญญาของบุคลากรในมหาวิทยาลัยครับเอามาต่อยอดเพื่อให้ทรัพย์สินทางปัญญาของมหาลัยเราครับเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ได้ทำก็คือช่วยจัดอบรมของทางที่ศูนย์จัดขึ้นครับ ซึ่งเป็นการที่ทำให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้กระบวนการบ่มเพาะธุรกิจครับ ซึ่งจะเป็นการแบบได้ความรู้อย่างเช่น การความเป็นไปได้ทางธุรกิจผ่าน Lean Canvas หรือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทางการเงินครับ ครับชอบการทำงานที่นี่ครับเพราะว่าได้รับมอบหมายเนี่ยมีความเคลียร์และเข้าใจง่ายครับ แล้วก็พี่ที่นี่ยังอัธยาศัยดีอีกด้วยครับแล้วสามารถสอบถามพี่ๆได้แบบตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับก็ดีใจมากๆที่ได้มาฝึกศูนย์นี้ครับครับขอบคุณครับ